ซื้อกุ้งตัวใหญ่ด้วยนะ
ฮะ
ปีใหม่มาซื้อกุ้งตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวจะลงกุ้งตัวใหญ่แล้ว
เหรอ
ใช่ปะ
ปีใหม่
ไม่ต้องปีใหม่หรอกประมาณพรุ่งนี้ก็ลงแล้ว ใช้
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเหรอ
จะไปไอ
จะกลับบ้าน้แล้ว
แก่งกระจานวันที่29เนี่ยวันจันทร์เนี่ย
ไปแล้วไปเที่ยวเหรอ
ได้ครับ
นี่หยุดกันเนาะหยุดกัน
<laughs> แก่งกระจาน
เดี๋ยวเราก็หยุดบ้าง
ไม่ได้หยุดหรอกเพราะผมไปวันที่29วันนั้นก็ทำงานไอ้เหมือนเดิมไม่เคยหยุดปีใหม่ไม่เคยหยุด
ปีใหม่ไม่เคยหยุด
หาเงินอย่างเดียว
เนี่ยตัวสวยนะนี่เนาะ
ฮะ
ตัวสวย
สวยงาม
สวยงาม
กุ้งฝอยกุ้งฝอย
ส่งโทรได้ไหม โอ้ยได้ปะนี้เลย
อะไร พอดีเลยเหรอ
จ้า
แหมเป๊ะเลย
จ้า
ใส่ไว้เดี๋ยวผมไปนั่งก่อน ตลาดไทยนะ โซนทะเล ดูดิ เต็มเลย ตลาดไทยตลาดไทย ปีใหม่แล้วใครจะสนใจมาซื้อกุ้ง มีหลายอย่างมีหมึกมีกุ้งมีปลาปลากระพงก็มี ปลากระพง นะ หอยก็มี มีมากมายหลายอย่าง ปลาทูก็มี โซนนั้นก็มีนะครับ นี่ ข้างในก็มีเยอะแยะเลย ปลาหมึกปลาหมึก อาหารทะเล นะถ้าใครสนใจปีใหม่ มาซื้อได้นะที่ตลาดไทยนะครับผม เยอะแยะเลยกุ้ง อันนี้หอยนางรม กุ้งหอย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 กุ้งกุ้ง อันนี้ปลาหมึก ปลาหมึก ป <laughs> ลาหมึกอะไรเนี่ย ตัวใหญ่ยัง ปลาหมึกกรอบเหรอ
กินชาบูอ่ะน้องกำลังหั่นให้อยู่
อ๋อ ตัวไหน
นั่นไงนี่แหละตัวนี้แหละเขาหั่น
ตัวนี้เหรอ อ๋อ
ที่เราเอาไปให้เขาหั่น อันนี้เป็นตัวเลย
งูด้านในก็มีเยอะแยะเลยนะครับใครสนใจก็มา ซื้อได้ตลาดไทยนะช่วงนี้ปีใหม่แล้ว หาซื้อของ ไปกินสังสรรค์กันนะครับ แม่เดี๋ยวพ่อเดินไปทางโน้นก่อนนะ ทางนี้ก็มี โอ้โห ครบเย็ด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 เลย กุ้ง โอ้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับกุ้ง หมึก โอ้ตัวใหญ่มาก กุ้งเป็น ใครสนใจก็มาเอา กุ้ง ที่ตลาดไทย นี่น้ำจิ้มก็มี เยอะแยะ กุ้ง กุ้งเป็นกุ้งเป็น โอ้ เยอะเลยตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่นะ
โอ้ตัวใหญ่ๆเลยนะกุ้งเป็นๆเลย
ตกไปนะครับ
<laughs> นี่ร้านนี้นะ สนใจไหมมาซื้อได้ <laughs> คนเยอะนะวันนี้มันจะใกล้ปีใหม่แล้วคนมาซื้อของกันนะครับ เพียบเลย โอ้โหกุ้งเพียบเลยครับ กุ้งตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยดูดิ กุ้ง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 
260 บาทได้นะพี่
<laughs> นี่มาแนะนำลูกค้าให้เดี๋ยวลูกค้ามาซื้อ <laughs> โอ้โหกุ้งตัวใหญ่ๆเลยด้วยดิ อาหารทะเล โซนอาหารทะเลนะครับโซนนี้เยอะแยะ นี่ฝั่งนี้ก็มี เยอะมาก กุ้ง โอ้มีไข่ด้วยนะเนี่ยนี่ เยอะแยะเลย นี่ เต็มเลยมีแต่กุ้งทั้งนั้นเลย <laughs> อาหารทะเลสวัสดีครับผมซื้อมาแล้วผมมาแนะนำลูกค้าให้เดี๋ยวลูกค้ามาซื้อ <laughs> จริงจริง <laughs> เต็มเลยนะผมนี่กุ้ง อันนี้ก็จะเป็นอาณาจักรอาหารป่านะครับใครสนใจก็แวะมาซื้อได้ นะผม เพียบเลย โอ้โหเยอะแยะเลย ตัวใหญ่ๆ เยอะนะข้างในก็เยอะนะครับ เพียบเลยนะครับ อันนี้ โซนนี้จะเป็นโซนอาหารทะเล นะ ไปโซนอาหารทะเลไปกันบ๊ายบาย